จัดการความขัดแย้งอย่างไรให้ win win น้องๆคะ การบริหารเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ ศาสตร์ก็คือหลักการ ศิลป์ก็คือพลิกแพลง ในองค์กรของเรานั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ที่จะต้องมีความขัดแย้งเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของการขัดผลประโยชน์ เรื่องภาวะวิกฤตที่เข้ามาในองค์กร หรือองค์กรนั้นมีบุคลากรที่แบ่งกันเป็นฝักเป็นฝ่าย ในกรณีที่เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น เรามีวิธีการจัดการทั้งหมด ห้า วิธีด้วยกันค่ะ วิธีแรกก็คือการหลีกเลี่ยง การผัดผ่อน หรือการยังไม่ตัดสินใจนะคะ เราเรียกว่า avoiding ถ้าภาษาอังกฤษนะคะ เราเรียกว่า no way ก็คือยังไม่ตัดสินใจค่ะ อาจจะผัดผ่อนไปก่อน หรือหนีปัญหาไปก่อน ซึ่งวิธีนี้ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งจำเป็นอาจจะต้องใช้ในบางสถานการณ์ วิธีที่สองก็คือการแข่งขันค่ะ คือ competing คือต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะนะคะ ซึ่งถ้าเป็นในเรื่องของการแข่งขันนะคะ มันต้องมีแพ้มีชนะอยู่แล้วนะคะ อย่างนี้เรียกว่า my way ก็คือฉันต้องชนะนะคะ วิธีที่สามก็คือวิธีเรื่องของการยอมแพ้นะคะ ยอมแพ้บางครั้งเราก็ต้องยอมค่ะ ต้องยอมที่จะแพ้ เราเรียกว่า Accomodating หรือเรียกว่า your way นะคะ คือคุณชนะนะคะ ซึ่งถือว่ามีการแพ้มีการชนะเหมือนกันนะคะ วิธีที่สามคือประนีประนอม ประนีประนอมคนละครึ่งนะคะ ถอยคนละก้าว เราเรียกว่า compromising นะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นวิธีที่ดีนะคะ ก็คือว่าดูว่าทั้งสองฝ่ายไม่มีใครแพ้ใครชนะ แต่เป็นการถอยคนละก้าวหรือคนละครึ่ง ก็ยังถือว่าเป็นวิธีที่ไม่ได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะ วิธีที่ห้าต่างหากค่ะ ที่เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นการที่ทุกฝ่ายได้รับประโยชน์สูงสุด คือเป็นวิธีของการร่วมมือกัน หรือเราเรียกว่า collaborating นะคะ หรือเรียกว่า our way คือทั้งสองฝ่ายนั้นชนะชนะนะคะ หนึ่งถึงสี่ นั้นก็จะมีแพ้แพ้หรือแพ้ชนะ แต่วิธีที่ห้านี้ชนะชนะ ซึ่งเราเป็นผู้บริหารเป็นผู้นำเมื่อมีสถานการณ์เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเป็นความขัดแย้งอะไร เราจะจัดการอย่างไรให้เกิดสภาวะที่เกิด win win ขึ้นมา พี่ขอยกตัวอย่างนะคะ จากวรรณกรรมสามก๊กฉบับ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ ในช่วงของการที่โจโฉยกกองทัพ หนึ่งล้านคนนะคะ มาบุกกันตังหรือเมืองของซุนกวน ซุนกวนนั้นถือว่าเป็นผู้ปกครองหนุ่มนะคะที่ก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะคะเพราะว่ากำลัง ทหารของซุนกวนนั้นน้อยกว่าโจโฉมากเลย ซุนกวนใช้วิธีอะไรคะใช้วิธีสิ่งแรกก็คือไปหาข้อมูลค่ะหาข้อมูลให้รอบด้านโดยส่งทูตนะคะที่ชื่อโลซก ไปหาฝ่ายเล่าปี่คือเล่าปี่กับขงเบ้งนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งรบกับโจโฉมาเพราะฉะนั้นเล่าปี่กับขงเบ้งนั้นย่อมจะรู้ กำลังหรือรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโจโฉนะคะก็ไปหาข้อมูลตรงนี้มา ทีนี้นอกจากหาข้อมูลในส่วนนั้นแล้วก็ยังหาข้อมูลในในพนักงานหรือในองค์กรของตัวเองโดยเรียกประชุมค่ะทั้งฝ่ายบู๊และฝ่ายบุญ ถามฝ่ายบุญนะคะว่าเราควรจะสู้หรือควรจะรบ ฝ่ายบุญนั้นก็ให้เหตุผลนะคะต่างๆนานานะคะซึ่งนำโดยเตียวเจียวซึ่งเป็นเหมือนกับประธานที่ปรึกษานะคะก็ได้เหตุผลว่าเรานั้นยังมีกำลังน้อยเรายังไม่ค่อยเข้มแข็งควรจะยอมแพ้ดีกว่านะคะแต่ขณะเดียวกันฝ่ายบู๊นำโดยจิวยี่ ได้ให้ข้อมูลว่า โจโฉยกทัพมาเป็นล้านก็จริง แต่มีจุดอ่อนดังต่อไปนี้นะคะวิเคราะห์จุดอ่อนออกมาและ เรานั้นมีคนน้อยก็จริงแต่มีจุดแข็งดังต่อไปนี้ ทำให้ผู้นำนะคะหรือซุนกวนนั้นตัดสินใจได้นะคะว่าจะต้องสู้นะคะจากการที่ฟังข้อมูลมาทั้งหมดแล้วจะต้องสู้ แต่ที่นี้ น้องๆคะ คนที่มาประชุมทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะฝ่ายบู๊หรือฝ่ายบุญนั้น เป็นผู้ที่อาวุโสหรือแก่กว่าซุนกวนทั้งสิ้น ซุนกวนจะทำอย่างไรให้ทั้งสองฝ่ายนั้นยอมรับในการตัดสินใจของตัวเอง ซุนกวนใช้วิธีนี้ค่ะชักดาบออกมาและฟันไปที่มุมโต๊ะจนมุมโต๊ะขาดเลยนะคะแล้วบอกว่าตัดสินใจแล้วว่าจะรบ ใครมาบอกว่าจะให้แพ้หรือไม่สู้จะต้อง เป็นเหมือนโต๊ะตัวนี้ ทุกคนก็เชื่อมั่นในความเด็ดเดี่ยวแล้วก็อยู่ใน จุดมุ่งหมายเดียวกันคือต้องสู้เพื่อ ชนะเพื่อรักษาเมืองเอาไว้นะคะทุกคน มี ความเข้าใจตรงกันนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในตัวผู้นำ ทีนี้ จะทำอย่างไรให้เกิด win win ล่ะคะเพราะว่าตอนนี้มันมีฝ่ายหนึ่งเหมือนกับชนะก็คือฝ่ายที่จะสู้ใช่ไหมคะชนะ ฝ่ายที่บอกให้ยอมแพ้ดูเหมือนจะแพ้ใช่ไหมคะ ซุนกวนใช้วิธีนี้ค่ะเพื่อไม่ให้เกิดการแพ้การชนะนะคะ โดยหลังจากที่ได้มอบดาบอาญาสิทธิ์ให้กับจิวยี่เป็นผู้นำทัพในการที่จะไปสู้กับโจโฉแล้วนะคะว่าตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดเลยนะคะ ได้ดาบอาญาสิทธิ์ไปแล้วก็หันมาทางฝ่ายบุญค่ะ ทางฝ่ายบุญก็บอกว่าขอให้เตียวเจียวนะคะเขาพูดว่าท่านอาเตียวเจียวได้เป็นผู้อำนวยการศูนย์ ในการจัดเสบียง ยุทโธปกรณ์ต่างๆเพื่อสนับสนุนการรบครั้งนี้ เตียวเจียวสงสัยค่ะว่าเอ้าข้าน่ะเป็นคนที่บอกให้ยอมแพ้เองทำไมนายท่านถึงให้ข้าเป็นผู้ในการศูนย์ดูแลตรงนี้ ซุนกวนบอกว่าในเมืองนี้ไม่มีใครรู้เรื่องเสบียงเรื่องการคลังเท่ากับท่านอีกแล้ว ถ้าท่านไม่ช่วยตรงนี้เราไม่ชนะแน่นอน พร้อมกับอันนี้คือการยกย่องนะคะยกย่องแล้วก็ให้เกียรติพร้อมกับมอบตราเมืองนะคะ ให้กับ เตียวเจียวว่ามีอำนาจเด็ดขาดในการที่จะจัดเสบียงหรือสนับสนุนยุทโธปกรณ์ต่างๆเตียวเจียวก็ได้เหมือนกับได้รับเกียรติมีความภูมิใจได้รับการยกย่อง ไม่แพ้เห็นไหมคะนี่คือกลยุทธ์ของซุนกวนในการที่จัดการความขัดแย้งให้เกิด win win ได้ น้องๆคะพี่ขอสรุปนะคะว่าการจัดการความขัดแย้งให้เกิด win win นั้นสิ่งแรกเลยค่ะเราต้องหาข้อมูลให้ครบถ้วนให้รอบด้านที่สำคัญคือต้องตั้งใจฟังทุกฝ่ายค่ะ ซุนกวนนั้นฟังอย่างครบถ้วนค่ะฟังแล้วก็ซักถามข้อมูลจนเข้าใจไม่ได้ฟังผิวเผินแล้วก็ไม่ได้ฟังแบบ ผ่านๆนะคะตั้งใจฟัง ข้อที่สองก็คือ จะต้อง ปรับเป้าหมายให้ตรงกันนะคะให้สร้างเป้าหมายร่วมเป้าหมายเป้าหมายร่วมอันนี้ไม่ใช่แพ้ชนะแต่เป็นเป้าหมายร่วมว่าเราต้องปกป้องกันตัง ปกป้องเมืองของเราให้ได้นะคะทั้งสองฝ่ายมาเป็นเป้าหมายเดียวกันนะคะเพราะว่าแม้แต่ฝ่ายบุญที่ยอมแพ้เขาก็รักรักประเทศรักแคว้นของเขาถูกไหมคะ ปรับเป้าหมายให้ตรงกันนะคะข้อที่สามคือ ตัดสินใจแสดงความ แน่วแน่เด็ดเดี่ยวออกมาค่ะ ให้ทุกฝ่ายเชื่อมั่นให้ทุกฝ่ายเห็นว่าเรานั้น ตัดสินใจแน่วแน่ มีความมั่นใจนะคะ ที่จะดำเนินการตามนี้นะคะก็คือมีขวัญกำลังใจค่ะ ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายคือ ต้องทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นได้รับประโยชน์นะคะให้ได้รับประโยชน์ไม่เสียหน้าค่ะไม่เกิดการแพ้ชนะ นี่คือวิธีการจัดการความขัดแย้งของผู้บริหารที่ทำให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายและเกิด win win โจโฉแพ้ซุนกวนอย่างย่อยยับ เพราะการร่วมมือร่วมใจของซุนกวนของคนในกันตังค่ะ สวัสดีค่ะ